มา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 เอาเรื่องแรกเลยไหมเรื่องวอมวอมแล้วกันเรื่องวอมวอมเรื่องแรกเอาเป็นประสบการณ์แปลกๆก่อนแล้วกันที่ที่ไปอ่านไปเจอมาคือถ้าเราพูดกันถึงหินหลุมศพของญี่ปุ่นเคยเคยนึกออกใช่ไหมที่เป็นหินแล้วก็สลักเป็นเหมือนตัวอักษรชื่อประจำตระกูลนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยนึกถึงสุสานนึกถึงความน่ากลัวของการลบหลู่การอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแปลกๆเรื่องนึงแล้วกันที่เกี่ยวกับศิลาหลุมฝังศพ เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นตอนที่มีโพสต์โพสต์หนึ่งเกี่ยวกับการเล่าเรื่องผีเกี่ยวกับศิลาหลุมฝังศพนี่แหละโดยเจ้าของกระทู้ได้โพสต์ว่าผมไปเจอเรื่องแปลกมาที่ศิลาหลุมฝังศพครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นตอนที่ตัวผมมาอยู่ม หนึ่งวันนั้นน่ะเป็นวันที่ครอบครัวของผมได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดกันพวกเราก็พากันไปทำความสะอาดสุสานครับเพื่อจะไหว้หลุมศพบรรพบุรุษกันด้านพระสงฆ์ก็นำกระป๋องกับกระบวยน้ำมาให้ให้ตักราดเหมือนตามเรื่องในเวญี่ปุ่นที่เวลาไปทำความสะอาดหลุมศพทำความสะอาดหินฝังศพอะไรเงี้ยก็จะเป็นกระบวยถังน้ำกับกระบวยเอ่อตักราดตักราดใช่ไหมซึ่งพระสงฆ์ก็นำมาให้ตัวของคนในครอบครัวเขาก็พากันทำความสะอาดหลุมศพคุณปู่บรรพบุรุษทำการราดน้ำไปที่หินทำการเปลี่ยนดอกไม้จุดธูปไหว้บรรพบุรุษกันแต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังทำพิธีไหว้บรรพบุรุษไหว้อะไรกันเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่ตัวของผู้เล่าสังเกตเห็นเว้ยแล้วติดใจมากๆเลยคือข้างๆหลุมศพของครอบครัวเขาของตระกูลเขาเนี่ยมันเป็นหลุมศพไร้ญาติอยู่หลุมนึงที่แปลกเลยของหลุมศพนั้นน่ะคือบนหินของหลุมศพอ่ะมันมีผงสีขาวอ่ะจำนวนมากเว้ยกองพูนขึ้นมาอยู่ตัวของผู้เล่าอ่ะไม่ได้ไปลองไปตรวจเช็คดูนะว่ามันคือเกลือมันคือผงซักฟอกหรือมันคืออะไรหรือเปล่าแต่เท่าที่มองจากสายตาไอ้ผงขาวๆนั้นน่าจะเป็นเกลือเว้ยแต่เกลือเวลาเราใช้เพื่อทำการพิธีปกป้องกันสิ่งชั่วร้ายหรือสะกดวิญญาณหรืออะไรเงี้ยเขาจะทำแบบเป็นกองเล็กๆสี่มุมเป็นกองแบบแค่ประมาณอย่างเงี้ยเออสี่มุมกองเล็กๆอะไรเงี้ยจะไม่ได้ทำกองใหญ่กองโตแต่อันเนี้ยไอ้กองขาวๆอ่ะมันกองโตมากเลยเว้ยแต่กองอยู่แค่ตรงกลางซึ่งมันแปลกและผิดจากปกติที่เวลาคนเราโรยเกลือเพื่อไล่วิญญาณมากๆซึ่งตัวของเขาอะคาใจอยู่คนเดียวคนในครอบครัวเขาไม่ได้มีใครสนใจหรือพูดถึงหรือคาใจกับไอ้สิ่งสิ่งนี้เลยเว้ยเขาก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งสิ่งนี้ไม่ควรไปแตะต้องหรือไม่ควรพูดถึงมันคนในครอบครัวที่รู้อยู่แล้วก็เลยไม่สนใจมันอะไรอย่างนี้นั่นแหละแล้วหลังจากกลับมาที่บ้านเขาว่าคาใจเขาเลยตั้งกระทู้นี้และตั้งแต่ม หนึ่งจนถึงปัจจุบันเนี่ยทุกครั้งที่เขาไปทำความสะอาดหลุมหลุมศพญาติหรือไปไหว้หลุมประจำตระกูลอะไรเงี้ยเขาจะเห็นในกองเกลือเนี่ยทุกครั้งเลยเว้ยจนปัจจุบันก็ยังคงเห็นอยู่เนี่ยคือสิ่งที่เจ้าของกระทู้โพสต์ลงบนเว็บบอร์ดเว้ยแต่จู่ๆมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์นึงคอมเมนต์ว่าขอโทษนะครับแต่จริงๆแล้วการราดน้ำบนหลุมฝังศพตอนไปไหว้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะแล้วชื่อคนเม้นชื่อว่าจากช่างทำหินฝังศพตัวเจ้าของกระทู้ก็มาถามเอ้าจริงเหรอทำไมล่ะทำไมถึงเรื่องไม่ดีไอคนเดิมก็คือช่างทำหินฝังศพก็มาเม้นตอบว่า ถ้าพูดในเชิงไสยศาสตร์นะครับผมว่าคงไม่น่าจะมีใครชอบที่มีคนเอาน้ำมาราดหัวเรามันน่าจะเป็นการเสียมารยาทต่อผู้ล่วงลับไหมครับแต่ถ้าพูดเชิงตรรกศาสตร์น้ำมันจะทำให้ศิลาเสื่อมสภาพเร็วขึ้นครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์แบบโอ้โหช่างทำหินมาเองเลยว่ะใช่ใช่ใช่น้ำคือศัตรูของหินซึ่งเขาก็มาลงความเห็นเนาะแบบว่านักวิทยาศาสตร์เขาลงความเห็นกันประมาณว่าหลายคนอ่ะมักจะราดน้ำลงบนหลุมฝังศพตอนทำความสะอาดซึ่งจริงๆแล้วมันคือการทำความสะอาดที่ผิดหลักถ้าต้องการทำความสะอาดหลุมศพแบบจริงจังและให้ดีให้เอาผ้ามาชุบเช็ดสิ่งสกปรกออกก่อนดีกว่าแล้วก็เอาผ้าแห้งมาเช็ดซ้ำแล้วถ้าหากให้มันสภาพดีกว่าเดิมอีกก็คือควรจะลงแว็กอย่างน้อยปีละสองครั้งก็คือใช้โอกาสตอนช่วงเทศกาลไหว้บรรพบุรุษตอนฤดูใบไม้ผลิกับตอนฤดูใบไม้ร่วงปีละสองครั้งจะช่วยทำให้หินหลุมฝังศพเนี่ยยังคงสวยงามเงางามแล้วก็คงทนแต่ห้ามใช้แว็กสูตรน้ำนะครับมันจะทำให้ซึมเข้าไปในตัวอักษรที่สลักบนหินมันจะลบออกยากมากคนอื่นก็มาคอมเมนต์แบบโหว้าวได้ความรู้ใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยจนเจ้าของกระทู้ก็เลยมาถามต่อว่าอ้าวถ้าไม่ให้ใช้กระบวยราดน้ำลงบนหินอะแล้วทำไมพระถึงถึงแจกกระบอกน้ำกับกระบวยล่ะเพราะตัวเขาเองอะไปทำความสะอาดหลุมศพทุกครั้งอะก็ใช้กระบวยน้ำนี่แหละราดลงบนหินฝังศพเพิ่งเคยนึกในมุมนี้เหมือนกันว่าเออว่ะเรากำลังเอากระบวยน้ำราดลงบนหัวผู้ใหญ่ที่เราเคารพนี่ว่ะโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับที่เตือนกันอะไรเงี้ยทีเนี้ยทุกคนก็แท็กไปที่ไอ้ช่างทำหินหลุมฝังศพเว้ยจนตัวไอ้ช่างทำหินฝังศพก็มาตอบคอมเมนต์ว่าคือถังน้ำอ่ะที่พระเอามาให้เนี่ยจริงๆแล้วเอาไว้ใช้สำหรับซักผ้าคีริ้วครับในการทำความสะอาดหลุมฝังศพส่วนกระบวยเนี่ยเอาไว้เติมพวกน้ำในแจกันดอกไม้ครับส่วนเรื่องการลงแว็กจริงๆแล้วร้านเรามีบริการนะครับโดยแว็กจะอยู่ได้นานประมาณสามปีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น เยนครับแต่จริงๆแล้วถ้าคิดดูดีในมุมของผมนะครับผมแนะนำให้ทำเองดีกว่าเพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปไหว้บรรพบุรุษปีละสองครั้งอยู่แล้วฉะนั้นการไปลงแว็กเองมันก็น่าจะประหยัดไปได้เยอะแล้วก็ทำให้หินยังคงดูดีอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็เขาก็ลงวงเล็บไปว่าขอโทษนะครับที่ทำให้กระทู้นี้มันแบบออกนอกประเด็นไปอ่ะผมขอจบการแนะนำเพียงแค่เท่านี้แต่มันกลับกลายเป็นว่าคนในกระทู้กลับมาถามต่อเว้ยเอ้าแล้วแว็กควรใช้แบบไหนครับแว็กแบบราคาถูกหรอแว็กใช้กับรถได้ไหมบางคนก็มาถามต่อว่าแล้วพวกหลุมฝังศพล่ะที่มีหลังคาล่ะควรมีหลังคาหรอแล้วถ้าบอกว่าราดน้ำไม่ดีแล้วเวลาโดนฝนล่ะก็แย่ดิไอ้ช่างทำหินก็โผล่กลับมาตอบอีกว่าขอโทษจริงๆนะครับที่เออผมทำให้กระทู้กระทู้นี้มันดันกลายเป็นเกร็ดความรู้เรื่องหินของหลุมฝังศพไปแต่ไหนๆก็ไหนๆขออธิบายอีกสักนิดนะครับเขาก็บอกว่าจริงครับหินกับการโดนฝนเนี่ยมันไม่ดีจริงๆมันควรจะมีหลังคาเพื่อบังหลุมศพจริงๆแหละแต่การจะมุงหลังคาเนี่ยถ้าเป็นไม้ก็คงไม่เข้ากับหินเป็นทำสวยๆก็คงไม่สวยสมกับตระกูลแต่ถ้าทำเป็นหินก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายสูงคนส่วนใหญ่เราจะมี budget ในการทำหลุมฝังศพครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เยอะมากมายและที่สำคัญเลยคือถ้าต้องการจะดูแลจริงๆอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จ้างคนแบบเรานี่แหละครับนั่นแหละครับทำให้พวกเรามีกินเออทีเนี้ยคนก็แบบว่าอ๋อ หรอครับเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วแล้วเรื่องแว็กนี่ยังไงครับแว็กควรใช้แบบไหนนะครับไอคนช่างทำหินหลุมศพก็มาตอบอีกเออเรื่องแว็กนะครับใช้แค่ถูกๆก็พอครับไม่ต้องใช้อะไรแพงแต่ก่อนลงแว็กอย่าลืมนะครับว่าทำความสะอาดให้ให้หมดจดก่อนเช็ดให้แห้งด้วยแล้วก็ค่อยลงแว็กก็คือนั่นแหละครับอย่างตัวผมเองเวลาผมทำความสะอาดหลุมศพหรือหินฝังศพให้ลูกค้าผมจะพูดเสมอนะครับว่าขอโทษนะครับตอนนี้กำลังทำความสะอาดอยู่อดทนนิดนึงนะครับแล้วผมก็ให้ทำความสะอาดให้เขาครับแล้วเขาก็ลงเล็บอีกว่าขอโทษเจ้าของกระทู้จริงนะครับที่เผลอพาออกประเด็นไปยาวเลยทีเนี้ยมันก็จะเริ่มมีคนมาคอมเมนต์กันเรื่องหินของหลุมฝังศพเว้ยเริ่มมีการ discuss กันเริ่มมีการคุยกันเริ่มมีการอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าคอมเมนต์เรื่องผีอ่ะปลิวหายไปเลยเว้ยทุกคนต่างมาขอความรู้เกี่ยวกับหินของหลุมฝังศพของไอ้ช่างทำหินแล้วก็เริ่มมาขอช่องทางการติดต่อเริ่มมาขอให้ไปดูแลหลุมฝังศพของตระกูลเขาได้ไหมพื้นที่ของคุณอยู่ไหนอะไรเงี้ยกลายเป็นกระทู้นี้แม่งหมดความน่ากลัวไปดื้อๆเลยเว้ยจบประมาณนี้ครับเรื่องแรกผมผมเอาต่อต่อเรื่องสองเลยนะก่อนที่ทุกคนจะหนีและด่ากันว่ามึงเอาอะไรมาเล่าเนี่ยเรื่องที่สองชื่อเรื่องว่าอีเมลจากยูกิคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ผลิมันมีวันหนึ่งที่อยู่ดีๆก็มีอีเมลส่งเข้ามาทางโทรศัพท์ของตัวผู้เล่าซึ่งเป็นอีเมลจากต้นทางอ่ะคือไม่รู้จักคือแบบไม่ได้เมมชื่อไว้อะไรเงี้ยในอีเมลอ่ะเขาส่งไว้ว่านี่ยูกินะแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดจังคือชื่อของตัวผู้เล่าสมมุติจะให้ชื่อบีโกจังแล้วกันแบบนี่ยูกินะบีโกจังเสื้อเชิ้ตที่ใส่วันเนี้ยน่ารักสุดๆเลยแล้วก็ส่งไปรูปอีโมจิหน้าเขินมาแล้วหลังจากนั้นก็มีอีเมลแบบเนี้ยประมาณอย่างนี้นะจากยูกิส่งมาเรื่อยๆเว้ยเช่นเมื่อกี้ลืมร่มไว้บนรถไฟใช่ไหมทำไมเธอเป็นคนขี้ลืมแบบนี้เนี่ยแล้วก็ส่งอีโมจิหน้ายิ้มมาตัวของผู้เล่าเลยรู้สึกว่าเจ้าของอีเมลหรือยูกิเนี่ยคอยเฝ้าดูตัวเขาตลอดเวลาเลยเว้ยเหมือน stalker เหมือนโรคจิตที่คอยตามตัวเขาอะไรเงี้ยมันทำให้ตัวของผู้เล่าขนลุกแล้วก็กลัวเลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนอีเมล address เว้ยแต่ไม่ว่าเปลี่ยนกี่ครั้งก็ตามไออีเมลจากยูกิยังคงถูกส่งเข้ามาเสมอที่แปลกสุดเลยนะคือบางครั้งอะตัวของผู้เล่าหรือบีโกจังเนี่ยเปลี่ยนอีเมลแบบที่ไม่ได้บอกใครเลยแบบเพิ่งเปลี่ยนแบบเพิ่งซื้อซิมใหม่มาใส่เข้าโทรศัพท์ปุ๊บเมลแรกที่เด้งเข้ามาคือเมลของยูกิเว้ยแรกๆอย่างที่บอกเขาคิดว่าเป็นแค่พวกโรคจิตตามตื้อใช่ปะแต่หลังๆความคิดเขาเริ่มเปลี่ยนเพราะว่าเนื้อหาในอีเมลบางครั้งมันกลับมีเรื่องที่เหมือนกับคำทำนายอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบมันมีวันหนึ่งที่ตัวยูกิส่งอีเมลมาว่าวันนี้มีนัดใช่ไหมให้ไปถึงช้าสักชั่วโมงหนึ่งจะดีกว่านะซึ่งตัวของผู้เล่าหรือบีโกะก็ไม่สนใจเว้ยก็คิดว่าเป็นเมลของไอยูกิและก็โรคจิตอะ stalker คอยตามอะไรเงี้ยตัวของเขาก็ไปตามนัดตามปกตินั่นแหละแต่กลับกลายเป็นว่านัดที่เขานัดไว้กับเพื่อนสนิทเพื่อนคนนั้นอะดันติดงานพิเศษเว้ยเลยทำให้มาสายจากนัดเดิมหนึ่งชั่วโมงเต็มๆมันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่ยูกิทายถูกว่าถ้าไปช้าหนึ่งชั่วโมงมันก็จะพอดีเวลากันกับเพื่อนสนิทเขาอะไรเงี้ยอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งของการทำนายอนาคตก็คือยูกิส่งข้อความมาในตอนเช้าว่าระวังกระเป๋ากระโปรงสีดำนะซึ่งวันนั้นอะเป็นวันที่ตัวของผู้เล่าเขาไปเดินเล่นตลาดนัดเว้ยแล้วก็ได้ไปเจอกระโปรงตัวหนึ่งที่ร้านมือสอง รู้สึกว่ากระโปรงเนี่ยมันน่ารักมากก็เลยลองเอามือล้วงไปในกระเป๋ากระโปรงดูแบบเช็ค pattern เช็คอะไรอย่างเงี้ยพอล้วงไปกลับเจอเงินหมื่นเยนอยู่ข้างในเว้ยอืมมันก็แบบเนี่ยบังเอิญอีกแล้วที่มันแบบเป็นเหมือนการทำนายอนาคตอะไรอย่างเงี้ยจนมีอยู่คืนนึงตัวของผู้เล่าอ่ะถูกสารภาพรักโดยผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งรู้จักกันไม่นานละกันตัวของผู้เล่าหลังจากโดนสารภาพก็กำลังนั่งไตร่ตรองนึกอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับคนคนนี้เพราะว่าเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานแต่เขาก็ดูเป็นคนดีนะอะไรอย่างเงี้ยจะรับรักดีไหมหรือไม่รับรักดีวันนั้นเองยูกิก็ส่งเมลมาอีกส่งมาว่าผู้ชายคนนั้นนะมีแฟนอยู่แล้วนะให้ระวังตัวด้วยล่ะทั้งๆที่ยูกิไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยว่าเขาคุยกับผู้ชายคนนี้อยู่เพราะเหมือนเป็นคนที่คุยกันได้ไม่นานอ่ะยังไม่กล้าที่จะเปิดตัวให้เพื่อนๆหรือคนรอบตัวรู้เลยด้วยซ้ำอ่ะและอย่างที่บอกว่าตัวยูกิไม่เคยโกหกแล้วก็ไม่เคยทำนายผิดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเขาเลยลองเชื่ออีเมลนี้เว้ยตัดสินใจถามผู้ชายคนนั้นตรงๆเลยว่าแบบเธอมีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมทำไมถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็เป็นแบบที่ยูกิบอกเว้ยว่าผู้ชายคนเนี้ยมีแฟนอยู่แล้วจริงๆตัวของผู้เล่าเริ่มรู้สึกว่ามันผิดปกติละมันเริ่มไม่ใช่ละไม่ว่าจะเรื่องที่รู้ทุกเรื่องของชีวิตเขาอะไม่ว่าเมื่อไหร่ก็รู้หมดว่าเขาทำอะไรอยู่ไหนแล้วก็ทายอนาคตได้แบบแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเลยตัดสินใจส่งอีเมลตอบกลับไปว่าว่าเธอคือใครกันแน่แต่สิ่งที่ยูกิตอบก็คือว่าฉันก็คือยูกิไงแค่เนี้ยซึ่งตัวของผู้เล่าก็เลยตัดสินใจซักไซ้ไล่เลียงถามต่อให้ได้ว่ามันคือใครกันแน่ไอยูกิเนี่ยตัวยูกิตอบแค่ประมาณว่ายูกิชอบตัวผู้เล่ามากๆแต่ในฐานะผู้หญิงด้วยกันนะไม่ใช่แบบชู้สาวอะไรเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกแปลกอยู่ดีอ่ะต่อให้มันจะรู้สึกปลอดภัยขึ้นมานิดหน่อยก็ตามเว้ยแล้วก็ตัวยูกิอ่ะไม่เคยทำอะไรที่ตัวผู้เล่าจะเดือดร้อนเลยนะไม่เคยรบกวนไม่เคยโผล่มา stalker ให้รู้สึกอึดอัดไม่เคยทำอะไรมันเลยแล้วก็สิ่งที่ยูกิจะทำทุกวันก็คือส่งอีเมลมาประมาณวันละสี่ฉบับสี่อีเมลแต่นั่นแหละลึกๆในใจมันก็ยังคงรู้สึกหวาดระแวงแล้วก็อึดอัดน่ากลัวอยู่ดีเว้ยเพราะมันเหมือนมีใครบางคนที่คอยจับตาดูเราแบบทั้งวี่ทั้งวันอะจนตัวผู้เล่าตัดสินใจที่จะลองทำการทดลองบางอย่างตัวผู้เล่าตัดสินใจที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดเว้ยพอวางแผนวางอะไรเสร็จใช่ปะแล้วก็ขึ้นรถจะไปเที่ยวไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วนะตัวของผู้เล่าก็ส่งอีเมลไปถามยูกิว่ารู้ไหมว่าตอนเนี้ยฉันกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้คือถ้ามันเป็น stalker ที่อยู่ภายในเมืองมันอาจจะตอบไม่ได้เข้าใจปะเพราะว่าตอนเนี้ยตัวยูกิมาต่างจังหวัดแล้วอยู่ไกลจากที่ที่เคยอยู่แล้ว <coughs> มันกลับกลายเป็นว่ายูกิตอบว่าบิโกะจังก็อยู่ร้านสตาร์บัคในเมืองตืดๆนี่ไงกำลังดื่มคาราเมลคาปูชิโน่อยู่กับตืดๆจังใช่ปะเช้านี้ลังเลใช่ไหมล่ะว่าใส่รองเท้าสีไหนดีแต่ฉันว่าคู่สีชมพูน่ารักสุดๆแล้วแหละอันนี้คือสิ่งที่ยูกิจังตอบมาเว้ยทุกอย่างถูกต้องแบบเป๊ะๆมันเลยทำให้ตัวของผู้เล่าอ่ะเดินหาเลยว่ายูกิจังอยู่ไหนแอบดูอยู่ตรงไหนกันแน่เดิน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 สุดท้ายก็ไม่เจอใครที่ดูมีทีท่าจะเป็นยูกิจังได้เลยเว้ยก็เลยเริ่มมั่นใจว่าไม่น่าใช่คนถ้าอย่างเงี้ยไม่น่าใช่คนละเพราะว่ามันสามารถมองเห็นอนาคตได้ด้วยอ่ะจนลองปรึกษากับเพื่อนตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟังรวมถึงโพสต์กระทู้นี้ด้วยทุกคนก็เลยเริ่มคิดกันว่าหรือนี่คือวิญญาณสมัยใหม่ วิญญาณที่กลายเป็นวิญญาณยุคดิจิตอลวิญญาณที่อยู่ในอีเมลไปแล้วอะและตอนที่เขาโพสต์กระทู้เนี่ยสิ่งที่เขากลัวที่สุดเลยก็คือยูกิจะมาตอบกระทู้กระทู้นี้เว้ยจบประมาณนี้ครับประมาณนี้เรื่องที่สองขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ subscribe รบกวน subscribe ให้ด้วยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับหรือแค่เข้ามาดูเฉยๆกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้วคอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับอย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอเดี๋ยวทำใจไม่ได้